สีสันเป็นไงจ้า เผ็ดแซ่บเสียบอยากจ้ามาจ้า
ครับ จะตำไทยเนี่ย
สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้ครัวกาฬสินธุ์จะพามากินตำไทยค่ะตำไทยรสแซ่บเผ็ดเลยค่ะครบรสเนาะค่ะเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานมันกุ้งค่ะนี่คือกุ้งสดค่ะตัวเล็กเนาะมีกุ้งแห้งก็ใส่เท่าๆที่เขาเนี่ยค่ะมีมะเขือเทศมีมะนาวมีน้ำตาลปี๊บมีถั่วลิสง พริกสดนี่จ้ะใส่กระเทียมถั่วลิสงถั่วลิสง จ้า ใส่ลูกเผ็ดเปรี้ยวหวาน
บ่ได้ค่ะผงนัวใส่ไปเลยจ้ะ
ซีก่อน
เทศที่เหลือนะคะ
สีสันจ้า แซ่บเสียบอยากจ้ามาจ้า กินกับข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม
สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้าพบกับครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพวกเจ้ามากินตำไทยค่ะแบบเครื่องเน้นๆเลยค่ะสีสันรสชาติ จัดจ้านแน่นอนค่ะครัวกาฬสินธุ์เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์เข้ามาเม่นเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์จ้าขอบคุณทุกกำลังใจอีหลีเด้อจ้าเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าเด้อข่อยจะกลับไปเยี่ยมทุกบ้านอีหลีจ้า มาค่ะเว้าหลายน้ำลายแตก <laughs> ได้กินบักนาวกับน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะ ผักข่อยค่ะมักเล็ดดีดคือเก่าจ้าเมื่อวานนี่ไปร้านผักสดมา แล้วก็ผักสลัด มากนี่ละจ้าแล้วก็ อ่า ผักอ่าสะระแหน่แล้วก็ผักซี่หอมค่ะพี่น้อง ข่อยกินกับข้าวปุ้นนะคะมื้อนี้ค่ะกินง่ายๆค่ะมื้อนี้ตำไทยคิดอยากไหมคะ กินห่อเป็นข้าวปุ้นกับแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะกินจังซี่เอ้า มาจังซี่แล้วห่อใส่ข้าวปุ้น ห่อใส่ผักค่ะ น้ำสีสันมาพี่น้อง เครื่องเน้นๆเลยพี่น้องรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มสุดยอดมากค่ะ อืม สุดยอด แซ่บค่ะ บ่ได้เฮ็ดกินโดนอาจารย์ตำไทยเนี่ย อืม อืมแซ่บ แซ่บหลายอีหลีจ้ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด อืม รสชาติ หอมดี สวย เผ็ดแล้วเหรอ บางซีอร่อยนะ อืม เอาเป็นซะ อืม ผักชีหอม ตำไทยซื่อๆพี่น้อง อ่ะเฮีย อืม แล้วรสชาติสุดยอดเลยค่ะตำไทย ครบรส ผักเสริมไง ไปเอาสอนมาสดน้ำพี่น้องเอ้ยไปสอน อืม สดน้ำตำไทยจ้ะ แซ่บไปเลยจ้ะ อืม ตำลายเลยเหรอพี่น้องเอ้ย ตำสู้พวกเจ้าอะพี่น้องจ้า กินเป็นหมู่ข่อยนะพี่น้อง ผัวข่อยเราบ่ค่อยมัก กินได้อยู่จ้ะ กินน้ำเมียบ่เป็นได้พี่น้องผัวข่อย ไปไทยกินอยู่จ้ะ เลือกกินบ่ได้เพิ่นว่ามันต้องกินว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่นี่มันมีชีสมีหยังเลือกกินได้แล้วจ้ะผัวเขา กินยากเลย ผัวข่อยกินยากเนาะ อืม เลือก สามีหยุดเอาลูกให้แล้วก็เลยได้มาแสบมานัว อืม ก็เลยได้มาแสบมานัวกับพวกเจ้าล่ะจ้ะ กับลูกกวนเนาะ มาจกน้ำไปแดกเขาน้ำส้มตำข่อยมันพี่น้อง จำว่า เผ็ดบ้านนะ แล้วข่อยกินยังเผ็ดนะพี่น้องเนาะ เด็กหน่อยปานใด บางสีบางสันโลดจ้ะ สดขาว ใบมือได้มือสดกับมือสดได้จากพี่น้องพัก มือเข้ามาใหม่ๆ อืมแบบอ่ะ อืม น้ำตาลตำบ่แหลก แถวครั้งนึงพี่น้อง หยำบ่ถนัด ฟันหน้าข่อยมันบ่ซบกันเนาะ เลยหยำบ่ถนัด อยากไปดัดกะย่านเจ็บพี่น้องเฒ่าแล้ว ปล่อยเลยตามด้วยเลย ฟันบ่ซบกันค่ะฟันข่อย อืม สุดยอด ตำไทย ขึ้นชื่อว่าตำบ่ยำแซ่บเบิดพี่น้อง เห็นบ่จ้า แซ่บแซ่บดากตรงมือข่อย เลยเขามาเบิ่งส่องข่อยน้ำลายสอทุกคนน้ำลายไหลทุกคนเลยจ้ะ บ่เป็นข่อยให้เตะพี่น้อง กินก็เสียงดังอืม กินก็บ่คือบ้านคือเมืองเขา สวบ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  ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฉันกินบ่สุภาพก็ได้ มันต้องกินแซ่บๆจ้ะจังสิมีคนมาเบิ่งกินธรรมดา สิมากินให้คนเบิ่งเห็นหยังเนาะจ้ะเนาะ มันต้องกินให้คนอยากนำจ้ะ สิมีคนเบิ่ง เอาไปค่ะ ม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ เว้าหลาย คอแห้งจมอยู่พี่น้องเอ้ย กินบักพริกหลายทุกมื้อพริกมันแพงๆอยู่ว่าซั่น กินเก่งทุกมื้อมึงกินหลาย กินหลายก็จมผัวก็ได้ คือว่าแหละพี่น้องของแพง นินทาผัวไว้ อืม ข่อยกินเบิดอยู่เด้อพี่น้อง บ่เบิดข่อยก็กลับมาเล่มคือเก่ามันเบิด จะหลายของ ข่อยบ่ได้ทิ่มนะจ๊ะ หมดตัวก็ มันดีจ้ะ ไม่กุ้งแห้งก็ใส่กุ้งหน่อยๆสิพี่น้อง กุ้งหน่อยๆมันหาซื้อง่ายค่ะ ร้านฝรั่ง มีขาย ไปเมืองนอกวะ ตัว ร้านข้าวส่ง เอามาเล่มใหม่พี่น้องคลิปยาวแล้ว เบิดด้วยจ้ะ ลืมเอากระดาษมาป่ะ น่ารัก แซ่บครับพี่น้องเอาละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> อิ่มแล้วจ้ะ ก่อนเล่มจนเบิดแล้วพี่น้อง มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ใน YouTube พี่น้องจ้า ฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บน้ำจ้าซื้อเดียวกันกับ YouTube จ้า มาก็กดแชร์กดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเติมแล้วก็ ที่มากดติดตามที่มาคอมเมนต์นะคะเนาะก็จะกลับไปเยี่ยมทุกบ้านอีหลีจ้าแล้วก็ ไป แบบยาวๆเลยจ้าเติมกำลังใจแบบยาวๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ามากับกดแชร์กดไลค์เข้ามาเมนเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์ได้จ้า สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า